ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของโปรแกรม plc-fx training นะครับสำหรับหลายคนนะครับที่ผมส่งลิงก์ให้ดาวน์โหลดไปในคลิปก่อนหน้าครับ หลายคนประสบปัญหาก็คือเปิดตัว Setup ไม่ได้นะครับผมติดตั้งไม่ได้ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ตัว Setup นะครับผมปกติเราดับเบิลคลิกนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งโปรแกรมนะครับผมกรณีที่เปิดไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Windows 10 นะครับผมส่วนตัวผมก็ใช้ Windows 10 อยู่นะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมพวกเกมนะครับผมก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับ Property นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ Property นะครับ เข้ามาที่ Compatibility นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมรันอยู่บน Windows XP Service Pack 2 นะครับผม โอเคนะครับ ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะครับผม เพื่อที่เราจะทำการรันบน Windows ตัวอื่นนะครับผม ของหลายคนอาจจะเป็นของ Windows 10 อยู่นะครับ เนี่ยครับ ติ๊กตรงที่ Run this program in Compatibility Mode for นะครับ ส่วนตัวของผมรันอยู่ที่ Windows XP Service Pack 2 ครับ ใครจะรันที่ Windows ลองเลือกดูนะครับ Windows 98ทับ Windows Me ก็ได้ครับ หรือจะรันบนที่ XP Pack 2 เหมือนผมก็ได้ครับ หรือจะรันที่ Vista Service Pack 1 ก็ได้ครับ โอเคนะครับ ผมรันบนตัวนี้นะครับ ก็กดเลือกไปนะครับผม เสร็จแล้วก็กด Apply นะครับปึ๊บ Apply เรียบร้อยก็โอเคนะครับผม แล้วก็ลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับผมนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราติดตั้งโปรแกรมได้แล้วนะครับผม ก็คือรันบน Windows เก่าๆนะครับผม เสร็จแล้วก็กด next เข้าไปติดตั้งลงในไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ